สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลขหวยเด็ด ห้าเก้า คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อวิเคราะห์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปแรกของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาเริ่มต้นกันที่ชุดเลขดับ สาม ตัวบนนะคะ ซึ่งสูตรนี้สามารถดับต่อเนื่องดับอยู่ ต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วค่ะ งวดนี้ก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม สี่ อย่าลืมกลับตัวเลขไปมาด้วยนะคะ เลขถัดมาก็จะมี หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า ชุดถัดมานะคะก็จะมี สอง สาม สี่ สอง สาม หก สอง สาม เก้า สอง สี่ หก สอง สี่ เก้า และชุดสุดท้ายมี สอง หก เก้า สาม สี่ หก สาม สี่ เก้า สาม หก เก้า และ สี่ หก เก้า ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเลขดับก็คือเลขที่ไม่มาหรือเลขที่โอกาสมาน้อยมาก ดังนั้นกลุ่มเลขชุดนี้จะช่วยให้เราประหยัดงบและลดปริมาณ ความเสี่ยงไปได้เยอะเลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเลขกำลังวันนะคะ กำลังวันแม้จะเป็นตัวเลขในกลุ่มชุดเดียวกัน แต่ตัวเลขเก่งหรือตัวเลขเด่นเนี่ยจะไม่มี ความคล้ายคลึงกันนะคะในบางครั้ง ดังนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกัน นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดของดี